อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูบูเนี่ยมาเจอกับนักเรียนทุกคนอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูมาทบทวนความรู้ในเรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ part ของการคำนวณในเรื่องของแรง พลังงาน แล้วก็เรื่องของงานนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ต่างๆ จากที่เราได้เรียนกันมาหลายสัปดาห์แล้ว แล้วก็ได้ผ่านเนื้อหากันมาสำหรับเรียนบางคนที่ได้เรียนมาแล้วก็เป็นการทบทวนไปในตัวนะครับผม อันนี้จะครูจะอ้างอิงจากหนังสือเรียนสสวท เนื่องจากว่าสสวทเนี่ยจะถูกนำไปใช้ออกข้อสอบในการทั้งสอบ โอเน็ต แล้วก็สอบเข้า ถึงปีนี้จะมี โอเน็ต หรือไม่มีก็ตามนะ มันก็ อาจจะถูกใช้ในการสอบต่างๆของนักเรียนต่อไปได้นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวอย่างสถานการณ์ที่หนึ่งดีกว่าเนาะ ประเด็นที่หนึ่งอ่ะฮะรูปเนี้ยโจทย์เนี้ยมันอยู่ในหนังสือเรียนเรานะเขาอยากรู้ว่าเนี่ยการผลักโต๊ะการลากรถเข็นแล้วก็ออกแรงดึงวัตถุที่วางบนโต๊ะเนี่ยมีแรงไปทิศทางไหนนะครับผม อ่ะทำไมถึงบอกว่าแรงไปทิศทางไหน เนื่องจากเราเคยรู้มาแล้วว่าแรงเนี่ยมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์ต้องมีขนาดแล้วก็ทิศทาง ดังนั้นเรารู้เรื่องของขนาดเนี่ยเราก็เขาก็ละไว้ในฐานที่เราเข้าใจก่อนนะ แต่ว่าทิศทางเรารู้แล้ว เขาเลื่อนโต๊ะไปทางขวา ดังนั้นแรงก็ไปทางขวา ลากรถเข็นก็ไปทางขวา ดึงวัตถุบนโต๊ะลื่นก็ไปทางขวา คำว่าเวลาบอกว่าโต๊ะลื่นเนี่ยแสดงว่าแรงโน้ม แรงเสียดทานน้อยหรือไม่ก็ไม่มีแรงเสียดทานเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะมาดูกรณีนี้นะครับ เมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปโดยทิศทางของแรงทำมุมกับแนวการเคลื่อนที่ดังรูปนะครับ ปกติเวลาทำมุมเขาก็จะบอกว่าเป็นเซตานั่นเอง นะครับ จาก จุดที่หนึ่งครูเขียนอย่างเงี้ยจุดที่หนึ่งมาจุดที่สองเนี่ยมันจะมีระยะทางเป็น s ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อออกแรง F เนี่ยนะฮะเป็นเวกเตอร์เนาะลากวัตถุไประยะทาง s สามารถหางานของแรง F ได้โดยการแตกแรง F เป็นสองแรงที่ตั้งฉากกันคือ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ เอฟ วาย นะครับผม ทีนี้ในระดับมสองเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้สอนเรื่องของตรีโกณมิติเนาะเราก็จะพูดถึงคร่าวๆก่อนว่าแรงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดในทิศทางที่มัน ตั้งฉากนะครับมันจะเป็นไม่เกิดงานเพราะแรงมันจะเป็นศูนย์นะครับผม นะฮะอ๋อขอโทษครับเพราะระยะทางมันจะเป็นศูนย์มันก็คูณออกมาก็ไม่เกิดงานนั่นเองดังนั้น เอ่อเวลาแตกแรงออกมามันจะมีอย่างเงี้ยครับแรงเกิดมุมเซตาใช่ไหมมันก็มี เอฟ วาย แตกเป็น เอฟ วาย กับ เอฟ เอ็กซ์ แต่เวลาเรามาคิดเราคิดแค่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับเพราะมันคูณกับด้วยระยะทางเป็นตัว s นี่เองนะครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอส นะอ่ะให้ดูคร่าวๆก่อนต่อไป กรณีนี้เป็นโจทย์ในหนังสือเรียนนะครับมาดูซิคนลากกล่องด้วยแรงยี่สิบนิวตันไปข้างหน้าสิบเมตรนะแรงยี่สิบนิวตันข้างหน้าสิบเมตรเป็น S งานเนื่องจากแรงที่ลากกล่องเป็นเท่าใดนะฮะ W คืองาน F คือแรงกระทำต่อวัตถุและ S คือการกระจายตามแนวแรง วิธีหาก็ง่ายๆเลยสูตรก็คือ W เท่ากับ เอฟ เอส นะครับ F คือ ยี่สิบ นิวตัน S คือ สิบ เมตรนะฮะดังนั้น W ก็คือ work นะครับก็คืองานเนี่ยก็จะกลายเป็น สองร้อย นิวตันเมตรนะทำไมถึงเป็นนิวตันเมตรก็เนื่องจากแรงมีหน่วยเป็นนิวตัน S ระยะทางมีหน่วยเป็นเมตรดังนั้นหน่วยก็เอามาคูณกันเป็นนิวตันคูณเมตรหรือ สองร้อย จูลนั่นเองนะครับผม นะดังนั้นงานที่ทำเท่ากับ สองร้อย จูลต่อไปข้อถัดมาคนแบกกล่อง สิบห้า นิวตันเดินไปทางทิศตะวันออก ห้า เมตร แล้วเดินไปทางทิศเหนือ สี่ เมตรนะครับก็คือมาทางนี้นี้ปึ๊บแล้วก็ไปทางนี้ปึ๊บ งานเนื่องจากแรงที่แบกกล่องเป็นเท่าไหร่นะฮะการแบกกล่องมีแรงมีแรงมีทิศทางขึ้นแต่วัตถุไปในที่ได้การกระจัดในแนวราบทำให้ทิศทางของแรงและทิศทางการเคลื่อนที่ตั้งฉากกันนะพอมันตั้งฉากกัน จากการแบกกล่องก็ไม่เกิดงานนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะว่าเราลองนึกภาพนะเวลาแบกกล่อง เราใช้แขนดันข้างบน แรงก็ได้ดันข้างบนแต่เวลาเราเดินต่อให้เราเดินเท่าไหร่ก็ตาม ระยะทางกับแรงทิศทางของแรงมันตั้งฉากมันก็เลย ไม่เกิดงานนะครับ นักเรียนถือหนังสือเรียน ยี่สิบ นิวตันขึ้นลิฟต์จากชั้น หนึ่ง ไปชั้น สี่ ซึ่งอยู่สูงจากพื้น สิบสอง เมตรงานเนื่องจากแรงที่นักเรียนถือหนังสือเป็นเท่าใดถามว่านี่เกิดงานไหมเกิดสิครับอ้าวก็แบกกับถือหนังสือก็เหมือนกันสิทำไมมันไม่เป็นศูนย์แต่เนื่องจากว่าทิศทางของระยะทางในการเคลื่อนที่ครั้งนี้มันขึ้นบนมันไม่ได้เป็นแนวราบอย่างนี้ ถ้าเป็นแนวราบแล้วแรงขึ้นบนเนี่ยมันจะเกิดการตั้งฉากอันเนี้ย W เท่ากับศูนย์แต่กรณีนี้ก็คือมันไปทางเดียวกันดังนั้น F ก็มาคูณ S ได้เลย F ก็คือ ยี่สิบ นิวตันนะครับ S ก็คือระยะทางทิศขึ้นก็เป็น สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรหรือ สองร้อยสี่สิบ จูลนั่นเองนะครับต่อไป นักเรียนจัดห้องโดยเข็นตู้ตู้เก็บของด้วยแรง ห้าสิบ นิวตันจากมุมห้องหนึ่งไปยังมุมห้องหนึ่งด้านตรงข้ามได้ได้ทาง หก เมตรนะครับอ่ะแรงนะครับแล้วก็ระยะทางจากนั้นเปลี่ยนใจเข็นตู้เก็บของกลับมาไว้มุมเดิมด้วยแรงเท่าเดิมงานเนื่องจากแรงที่กระทำต่อการเก็บของในตู้เป็นเท่าใดนะครับผม อ่ะหางานได้จากความสัมพันธ์ W เท่ากับ เอฟ เอส นะครับขาไปนะครับห้าสิบดันห้าสิบก็เป็นอย่างนี้ครับก็เป็นห้าสิบคูณหกเป็นสามร้อยนิวตันเมตรทีนี้งานที่ทำในการเข็นตู้ตอนหลังก็คือห้าสิบคูณหกนะครับก็คือระยะทางหกก็จะเป็นสามร้อยก็เป็นสามร้อยจูลนั่นคืองานทั้งหมดเป็นสามร้อยบวกสามร้อยเป็นหกร้อยจูลนั่นเองครับผมงานเป็นหกร้อยจูลนะครับอ่ะต่อไปรถทดลองคันหนึ่งมีกำลังวัตต์หกมีกำลังหกสิบวัตต์นะครับ สูตรกำลัง P เท่ากับ W ส่วน T นะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่า W เท่ากับ F คูณ S นะครับนี่สูตรมันก็จะแปลงกันไปแปลงกันมาได้อย่างนี้นะถ้ารถทดลองคันนี้เคลื่อนที่ระยะทางสามเมตรใช้เวลาสองวินาทีแรงขับเนื่องจากเครื่องยนต์ที่ทำให้รถทดลองเคลื่อนที่เป็นเท่าใดนะครับก็หาจากสูตร P เท่ากับ W ส่วน T โดยหน่วยเป็นวินาทีนะครับอ่ะดังนั้นโจทย์นี้เรารู้ค่าอะไรแล้วครับ กำลังก็คือ P นะครับผมเรารู้ S แล้วเรารู้ T โจทย์ต้องการหาอะไรครับต้องการหา หาอะไรครับแรงก็คือหา F สูตรอะไรที่มันทำให้รู้ F ได้นะครับผมอ่ะสูตรก็ต้องเริ่มจาก P เท่ากับอะไรเอ่ย F S ส่วนด้วย T นะครับสูตรมันคือครูลืม T ตรงนี้ไปอ่ะทีนี้เราต้องการหา F เราก็เลยย้าย P เนี่ยมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็น F เท่ากับ พี ที หารด้วย S อ่ะ F อ่ะ P คือหกสิบก็คูณเข้าไปหกสิบวัตต์ S เรารู้แล้วอ่ะโทษทีครับ T เรารู้แล้วคือสองวิ S ก็คือสามเมตรตอบสี่สิบนิวตัน แทนค่าได้ปกติเลยนะฮะดังนั้นโจทย์ในการทำสูตร โจทย์ใน part เนี่ยก็คือเราจำสูตรได้จากนั้นเราก็มาตีความว่าในโจทย์เขาให้อะไรเรามานั่นเองแล้วเราก็มาแทนค่าก็แก้สมการออกมาได้เลย ต่อไปมาดูตัวอย่างถัดมาครับเครื่องยกของเครื่องหนึ่งกำลังห้าร้อยวัตต์อ่ะก็คือค่า P ถ้ายกสิ่งของชิ้นนี้หนักหกร้อยนิวตันคือค่า F ได้สูงสามเมตรก็คือ S จะให้จะใช้เวลาในการยกสิ่งของเท่าไหร่หา T นะครับหา T เท่ากับเท่าไหร่นะครับใช้สูตรอะไรก็คือ P เท่ากับ F S ส่วน T ฮะนะฮะทีนี้ต้องการหา T ก็ย้าย T ขึ้นไปคูณไปไว้ข้างบนเอา P มาไว้ข้างล่างก็จะเป็น T เท่ากับ F S ส่วน P F คือหกร้อยนิวตัน S คือสามเมตรหารด้วย P คือห้าร้อยวัตต์ก็จะเป็นอ่าหกร้อย ศูนย์ต่อศูนย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะหก สามสิบแปด สิบแปดหารห้าคือ สามจุดหก วินาทีนั่นเองนะครับอ่ะพอทันนะครับถ้าไม่ทันเด็กๆก็ stop วิดีโอแล้วก็ กลับมาทวนได้นะต่อไป เขียนเครื่องหมายถูกนะสถานการณ์ที่เกิดงานในการทดลองทางวิทยาศาสตร์และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าสถานการณ์ที่ไม่เกิดงานทางวิทยาศาสตร์ คนถือของ ต่อให้หนูจะถือไปกี่ชาติก็ตามไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆก็ตามก็จะไม่เกิดงานนะครับเพราะมันไม่เกิดการเคลื่อนที่สองคนนั่งท่องหนังสือมีงานเนื่องจากการอ่านการอ่านหนังสือเพราะ ไม่มีแรงกระทำต่อหนังสือหนังสือไม่เคลื่อนที่ก็ไม่มีงานนั่นเองคนเข็นรถเข็นเดินซื้อของในห้างมีงานเนื่องจากแรงที่ดันรถเข็นนั่นเองอันนี้มีเพราะมันดันไปทิศทางเดียวกันคนหิ้วกระเป๋ามีงานเนื่องจากแรงที่หิ้วกระเป๋าเพราะกระเป๋าไม่เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรงหรือกระเป๋าเคลื่อนไปตามแนวราบซึ่งตั้งฉากอ่ะก็คือมันไม่มีงานเนาะกากบาทเลยนะครับผม ต่อไปสถานการณ์กำหนดนี้จะจงเขียนเวกเตอร์แสดงทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุและทิศทางการเคลื่อนที่กรณีที่หนึ่งนะครับสถานการณ์หนึ่งคนดันตู้แต่ตู้ไม่เคลื่อนที่เกิดงานไหมไม่เกิดงานดันไปไม่ว่าจะทิศทางอะไรแต่ไม่มี S S เท่ากับศูนย์ก็ไม่เกิดงานเพราะ W เท่ากับ เอฟ เอส นะครับ ต่อไปอันที่สอง สถานการณ์คนดันลังไม้ให้เคลื่อนที่อ่ะมี S อ่ะมี F ทิศทางเดียวกันก็เกิดงาน สถานการณ์ที่สาม คนลากลังไม้ให้เคลื่อนที่มี F มี S นะครับเกิดงาน สถานการณ์ที่สี่ คนแบกกล่องไม้แล้วเดินในแนวระดับด้วยอัตราเร็วคงที่อ่ะมีงานขึ้นข้างบนเออมีแรงขึ้นข้างบน แต่ระยะทางไปทิศทางตรง ตั้งฉากกัน W เท่ากับ เอฟ เอส อ่าทีนี้มันต้องแตกแรงมันก็เลยเป็นศูนย์ตัดทิ้งนะครับสถานที่หกดึงกล่องไม้ขึ้นแนวดิ่งเกิดงานไหมเกิดงานเพราะระยะทางกับ แรงไปทิศทางเดียวกัน W เท่ากับ เอฟ เอส จึงคำนวณได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ประเด็นถัดมาในเรื่องของแรงพลังงานเนี่ยครูก็สรุปเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับ ซึ่งนักเรียนลองไปอ่านในหนังสือเรียนได้แต่ว่าครูจะสรุปให้เลยนะเขาบอกว่านะโจทย์นะเติมคำที่กำหนดลงในช่องว่างพลังงานไฟฟ้าพลังงานกลเสียงพลังงานความร้อนพลังงานศักย์โน้มถ่วงพลังงานจลน์แล้วก็การถ่ายโอนนะฮะเราลองมาเติมข้างในซึ่งอันนี้ครูเฉลยมาแล้วพลังงานความร้อนสามารถถ่ายโอนจากวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่งได้นะครับกฎอนุรักษ์พลังงานพลังงานสามารถเปลี่ยนแปลงและถ่ายโอนได้งานในการยกลูกตุ้มปั้นจั่นขึ้นในแนวดิ่งทำให้พลังงานศักย์โน้มถ่วงของลูกตุ้มปั้นจั่นมีค่าเพิ่มขึ้น นะครับเอ่อ อันนี้ง่ายๆเลยพอมีการเคลื่อนที่โดยในแนวดิ่งมันก็ต้องมีเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับจึงเรียกนี้ว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับผม นะครับ potential energy เนาะ เอ่อ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่บนพื้นฝืดงานจากแรงเสียดทานและพลังงานจลน์ของวัตถุมีค่าลดลงนะครับ เอ่ออันนี้พื้นฝืดนะครับ มันมีการเคลื่อนที่เราจะใช้คำว่าพลังงานจลน์เนาะ พัดลมเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลนะครับของการหมุนใบพัดแต่การทำงานของพัดลมอาจมีการสูญเสียพลังงานโดยเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนหรือเสียงก็คือความร้อนที่มอเตอร์เนาะแล้วก็อาจจะมีเสียงก็ได้นะ เอ่อพลังงานมันไม่สูญหายแต่มันเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับสรุปก็คือข้างล่างพลังงานมีการสูญหายไปบางส่วนระหว่างการเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปยังพลังงานหนึ่งได้นะครับ อ่ะต่อไปเมื่อปล่อยลูกบาศก์เอ้ยลูกบาสเกตบอลที่อยู่สูงจากพื้นให้ตกกระทบพื้นลูกบาสเกตบอลจะกระดอนเด้งบนพื้นหลายครั้งจนกระทั่งลูกบาสเกตบอลหยุดเคลื่อนที่อ่ะอันนี้ก็เป็น โจทย์มาให้ดูแล้วก็ให้เราเขียนเป็น สรุปแนวความคิดนะครับเขาบอกว่าพลังงานจลน์และพลังงานศักย์โน้มถ่วงลูกบาสเกตบอลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ พลังงานจลน์ไปทางนี้แนวราบพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือทิศทางแนวดิ่งขึ้นลงนะครับ เมื่อปล่อยลูกบาสเกตบอลที่ตกลงสู่พื้นพลังงานศักย์โน้มถ่วงลูกบาสเกตบอลจะลดลงตามระดับความสูงที่ลดลงคือยิ่งสูงเนาะนะครับมันเอ่อพลังงานศักย์เนี่ย มันคูณด้วย เอ็ม จี เอช นะครับผมมันมีเรื่องของมวลนะครับ มีเรื่องของแรงโน้มถ่วง แล้วก็มีเรื่องความสูง นะครับผม มาเกี่ยวข้องดังนั้น พอมันตกลูกลูกบอลตกลงมาความสูงต่ำลงพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็จะลดลงและเปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ของลูกบอลก็คือเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่ง ลูกบาสเกตบอลแต่ขณะที่ลูกบาสเกตบอลตกกระทบพื้นจะเกิดแรงที่กระทำต่อลูกบาสเกตบอลทำให้พลังงานกลของระบบหายไปส่งผลให้พลังงานศักย์โน้มถ่วงพลังงานจลน์ลดไปจนเมื่อหยุดเคลื่อนที่ทั้งพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์ลูกบาสเกตบอลก็จะมีค่าเป็นศูนย์ก็คือพอมันกระแทกพื้นเนี่ยพลังงานก็จะกระจายไปที่พื้นนั่นเองนะครับผม สถานการณ์นี้เป็นไปตามกฎการพลังงานกลหรือกฎพลังงานหรือไม่อย่างไรตอบก็คือสถานการณ์กระดอนลูกบาสเกตบอลไม่เป็นตามกฎอนุรักษ์พลังงานกลแต่เป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับเนื่องจากพลังงานกลของระบบหายไปส่วนหนึ่งเนื่องจากแรงที่พื้นกระทำต่อลูกบาสเกตบอลโดยพลังงานกลเปลี่ยนเป็นพลังงานเสียงและพลังงานความร้อนนะฮะสังเกตนะครับพลังงานกลนะครับจะไม่คงที่แต่ พลังงานก็ยังคงที่เหมือนก็ยังมีเหมือนเดิมแต่มันเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบอื่นนะครับดังนั้นกฎการอนุรักษ์พลังงานพลังงานไม่สูญหายแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะต่อไปอันนี้เป็นแมปของการสรุป เรื่องนี้นะฮะมาดูพลังงานเนี่ยมันมีหลายแบบตามลักษณะการปรากฏหรือการนำไปใช้เช่นพลังงานกล พลังงานกลเป็นอะไรเป็นผลรวมของพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์นะซึ่งมีค่าคงตัวตามกฎอนุรักษ์พลังงานเมื่อไม่มีแรงภายนอกมาเกี่ยวข้องไม่มีแรงกระทำมันก็พลังงานกลก็จะคงที่ตามกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับผมแต่ถ้ามีแรงกระทำนะครับ อ่าโดยนะครับผลรวมพลังงานศักย์โน้มถ่วงพลังงานจลน์นะครับพลังงานศักย์โน้มถ่วงเป็นพลังงานวัตถุที่อยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลและความสูงจากระดับอ้างอิงก็คือ เอ็ม จี เอช นะครับพลังงานจลน์พลังงานที่มีอยู่ในวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในเมื่อมีกำลังเคลื่อนที่ก็ต้องมีค่า V นะครับมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลและอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับนะครับพลังงานจลน์คำนวณได้จากเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนั่นเองนะต่อไปพลังงานเป็นปริมาณที่แสดงความสามารถในการทำงานไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่และทำให้สูญหายได้ซึ่งเป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานโดยพลังงานมีหน่วยเป็นจูลนั่นเองนะครับผมทีนี้ part สุดท้ายละครูสรุปมาถึงสุดท้ายก็อันนี้มาจากหนังสือเรียนเลย พลังงานศักย์โน้มถ่วงพลังงานจลน์และพลังงานกลคืออะไรอ่ะ ครูเฉลยเลยนะครับไม่ได้มาให้เราคิดต่ออันนี้ก็สรุปสั้นๆสำหรับเตรียมพร้อมเพื่อสอบ รวดเร็วที่สุดนะครับ พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับศักย์แปลว่าต่างโน้มถ่วงแสดงว่าต้องมีค่า G นะครับพลังงานวัตถุที่อยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงก็คือค่า G ซึ่งจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลนะครับมี M และตำแหน่งนะครับจากระดับอ้างอิงก็คือ H โดยวัตถุที่มวลมากและอยู่ที่สูงจากระดับอ้างอิงมากจะมีพลังงานมากนะครับ พลังงานจลน์คือพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุกำลังเคลื่อนที่กำลังเคลื่อนที่จะมีค่ามากน้อยขึ้นอยู่กับมวลและอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุมีมวลมากเคลื่อนที่โดยอัตราเร็วสูงและมีพลังงานจลน์มากนะครับก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนั่นครับผมนะฮะ อี เค หรือ Kinetic Energy นะพลังงานกลก็คือผลรวมของพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์ทั้งสองอัน โดยผลพลังงานกลของวัตถุที่ตำแหน่งต่างๆ มีค่าคงที่เสมอไม่มีเมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำซึ่งเป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานกลนะครับดังนั้นอย่าลืมพลังงานศักย์พลังงานจลน์รวมกันเป็นพลังงานกลนะฮะ พลังงานสามารถสร้างขึ้นหรือทำให้สูญหายได้หรือไม่ตอบนะฮะทวนอีกรอบหนึ่งพลังงานเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำให้สูญหายหรือสร้างขึ้นใหม่ได้มันมีมาตลอดแต่สามารถเปลี่ยนหรือถ่ายโอนได้ซึ่งเป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับนึกถึงรูปเมื่อกี้ที่มันมีการกระเด้งลูกบอล นะฮะ พลังงานที่ทำให้ลูกบอลกระเด้งได้เกิดจากอะไรก็เกิดจากคนคนมีพลังงานได้ไงก็เกิดจากอาหารอาหารเกิดจากอะไรก็เกิดจากดวงอาทิตย์ส่องมาบนโลกทำให้พืชสังเคราะห์ด้วยแสงและสัตว์ก็มากินต่อนะครับแล้วเราก็กิน สัตว์กินพืชต่อมันก็เป็นพลังงานถ่ายทอดต่อไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะอ่ะก็ วันนี้ครูก็ถึงประเด็นสุดท้ายก็ขอจบการสรุปประเด็นของเรื่องงานพลังงานแล้วก็กฎอนุรักษ์พลังงานต่างๆนะครับผมเรื่องแรงด้วยนะครับ อยากให้นักเรียนไปทวนสูตรให้เรียบร้อยอย่างเช่นเนี่ยสูตรนี้ทวนให้ชัดเจนนะครับกำลังนะครับเท่า P เท่ากับงานส่วนด้วยเวลานะครับเท่ากับ W เท่ากับ F คูณ S ก็คือแรงคูณระยะทางนั่นเองเนาะเราจำสูตรให้ได้นะครับผมก็จะได้ทำเรื่องอื่นๆได้และอย่าลืมแรงเวลาเราแตกแรงนะครับก็ถ้าดึงไปแนวราบก็ต้องเป็น เอฟ เอ็กซ์ ก็คือในแนวราบนะครับเอาแนวแนวแกนราบถ้างานกับถ้าแรงกับระยะทางตั้งฉากกันงานก็จะเป็นศูนย์นะครับแต่ถ้าไปทิศทางเดียวกันก็จะเกิดงานนั่นเองโอเคเนาะดังนั้นวันนี้ก็ขอจบการสอนในเรื่องนี้นะครับแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนครับสวัสดีครับ